ต้อนรับสู่ Luxman Thailand ครับ วันนี้เราอยู่กันที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า มากันครึ่งทางแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับน้องกาย
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวน้องกายพาทัวร์ข้างหลังเราไฮไลท์เหลือเกิน
ครับผม ครับ
เราได้ไปรีวิวกันละเอียดแล้ว
ครับผม
นะครับ อยากจะถามกายเลยว่า เฮ้ย feedback เป็นยังไง
โอ้โหเรียกได้ว่า
สำหรับซี แอล เอ สองห้าศูนย์ plus เนี่ย
หลังจากที่วันแรกมานะครับตั้งแต่เออวันที่
ฮะ
สิบแปด เนี่ยมาจนถึงวันนี้เลยนะครับ ซี แอล เอ ถือว่าฮอตฮิตมาก เรียกได้ว่าคันอื่นนี่คืออายเลย
ฮอตเหลือเกิน
ไม่มีใครดูคันอื่น จะมาหาคันนี้เพียงอย่างเดียว
โอ้โห ลมจากคันนี้
นะครับแต่ว่าวันนี้เรามีรถมาโชว์ทั้งหมดกี่คัน นอกจากเจ้า ซี แอล เอ ก็จะมี ซี แอล เอ นะครับตัว สองห้าศูนย์ plus คันนี้
อ่า
นะครับแล้วก็จะมีตัว จี แอล เอ สองร้อย Night Edition นะครับแล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งซึ่งไปแล้วมีเจ้าของครบหมดแล้วอย่าง
อ่า เออ
จี สี่ห้าศูนย์ ดี Stronger Than the ไนน์ทีน เอทตี้ นะครับก็
อ๋อไปหมดแล้ว
ลูกค้าขอเอารถกลับบ้านเลย
โอ้
ครับ
แต่คันนี้ก็เหมือนกัน
ครับคุณผู้ชมเนี่ยฮะตอนนี้เราอยู่กับบรรยากาศสดๆจริงๆนะฮะก็เนี่ยฮะ
เออ ลมกันแบบโอ้โห
ครับ
ไม่เห็นบอกว่ามีคนนี่วางเงินเลย
ขอวางเงิน
ไอ้จะเอาคันเนี้ยออกเลย
ครับ ยังคงคอนเซปต์เดิมครับพี่แมนว่า
เหรอ
ไม่บอกราคาครับไม่บอกสเปค
ไม่บอกราคา
ไม่รับจองแล้วยังไม่ขายวันนี้ <laughs> มีลูกค้าบอกขอเลยได้ไหมขอจ่ายเงินเลยได้ไหมก็เราต้องบอกจริงว่ากติกาเราไม่ได้ครับไม่ได้ใช่
เออ โอ้โห เออ ไม่ได้ เออแล้วเมื่อไหร่เมื่อไหร่
ก็ช่วงประมาณปีหน้าครับ เดี๋ยวเราจะพา
ปีหน้า
ทีมสื่อมวลชนไปขับด้วยนะครับ
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวลูกค้าที่เอ่อ เข้า list มานะครับ เก็บ lead มาเราก็จะพามีกิจกรรมพิเศษกับเจ้า ซี แอล เอ ด้วย แล้วหลังจากนั้นครับช่วงงานมอเตอร์โชว์เราจะเปิดรับจองครับ
อ๋อ อ่านะครับก็เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับอ่ะไปดูคันต่อไปคัน
ครับ ครับพี่แมนครับก่อนที่เราจะไปดูคันอื่นๆนะครับที่เป็นไฮไลท์เพราะว่าตอนนี้คนเยอะมากเลย
อ่ะ โอ้
เรามาเล่าถึงคอนเซปต์งานนะครับ Motor Expo ครั้งนี้กันก่อนว่าคุณผู้ชมอาจจะเคยเห็นนะครับว่าตัวเลข ad ต่างๆของเบนซ์เนี่ยมันมีตัวเลขอยู่ตัวเลขหนึ่งสาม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 ขึ้นเต็มไปหมดเลยลูกๆถึงจอข้างหลังด้วยนะครับว่า
เออเออ เออ ได้หลายคนสงสัย
ครับเบนซ์ทำอะไรผิดพลาดกับระบบหรือโดนแฮ็กหรือเปล่า
เออ
จริงๆเราไม่ใช่
ไม่ใช่
นะครับเดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมจำเลขสามเอาไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะใช้เยอะมากเลยนะครับเลขสามตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งครับคอนเซปต์ในงาน Motor Expo รอบนี้
อ่า
เราไปกันเริ่มต้นตัวแรกกันที่แคมเปญของ The สามสามสาม หรือ สามสามสาม แคมเปญกันก่อนนะครับพี่แมนเพราะว่าตรงนี้เราอยู่ในบริเวณของ
ครับ เออ
สามสามสามแคมเปญ E-Class
E class ว่ะ มัน E class E อ๋อมันมันจะสลับกันใช่ไหม
อ่าใช่ครับถูกต้องครับดังนั้นเป็นที่มาของรถยนต์ทั้ง สาม รุ่นนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็น ซี สามห้าศูนย์ อี Plug-in Hybrid ครับ อี สามห้าศูนย์
อ่า
อี Plug-in Hybrid และ จี แอล ซี สามห้าศูนย์ อี Plug-in Hybrid นะครับกับแคมเปญ
ฮะ
สามสามสาม ครับ โดยที่ทั้ง สาม รุ่นที่ผมบอกไปเลข สาม อีกแล้วครับพี่แมน
เออ
นะผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ สามหมื่นสามพัน บาทต่อเดือนครับ ยังไม่หมดครับ
ฮะ
ยังมีบริการ เอ็ม บี เอส พี Easy Care นะครับ เพิ่มให้ฟรีอีก สาม ปีด้วย และสำหรับลูกค้าที่เป็นลูกค้าเก่า Mercedes-Benz ครับ รับส่วนลด on top เพิ่มอีก สามเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่จองและรับรถนะครับภายในช่วงงานนี้นะครับ ก็จะได้รับกล้อง dash cam ไปด้วยครับ นี่เลยครับ
โอ้โห
รอบๆเราตรงนี้เลยไม่ว่าจะเป็นนะครับ
ครบเลย
E-Class จี แอล ซี C-Class อยู่ตรงนี้ก็ทั้ง
อ่า
สาม รุ่น สามแคมเปญแล้วก็เลข สาม อย่างที่เมื่อกี้พี่แมนบอกแล้วมันคือตัว E เนี่ยอักษรตัว E กลับด้าน จริงๆ มันมีเหตุผลนะครับคุณผู้ชมเพราะว่า ถ้าเราพูดถึงหัวใจของบริษัทของเราแล้วเนี่ย Heart of the Brand เนี่ยก็คือรถยนต์รุ่น E-Class นั่นเองนะครับที่ถือว่าเป็นรถยนต์ที่ขายดีนะครับแล้วก็ได้รับความชื่นชมและความนิยมทั่วโลกมากจริง
ใช่
ๆ เราก็เลยเอาตัว E เนี่ยมากลับด้านเป็นแคมเปญเลข สาม เลข สาม ไม่ได้มีแค่นี้ครับ เรายังมีรถโชว์มาโชว์ในวันนี้ครับทั้งหมด ยี่สิบสาม คันด้วย
โอ้
แล้วเรามีรถไฮไลท์ทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกันครับ เมื่อกี้เราดูแล้ว หนึ่ง รุ่นอย่างตัว ซี แอล เอ สองร้อยห้าสิบ Plus with อี คิว Technology เรื่องมีเจ้า จี แอล เอ คันนู้นอีกด้วยนะครับ สองร้อย นับ Night Edition แล้วยังเรายังมี G Class ด้วยก็รถไฮไลท์ สาม รุ่น ซึ่งตัว G Class เนี่ยพี่แมนได้ไปรีวิวไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับ
ฮะ
Stronger Than the ไนน์ทีน แปดสิบ นะครับ ซึ่งคันนั้นก็มีเพียงแค่ สาม คันในประเทศไทยเหมือนกัน แล้วเราก็มีขายเพียงแค่ สาม สีเหมือนกันครับคุณผู้ชม
ฮะ
ครับผมในงานวันนี้นะครับเลข สาม ก็ยังไม่หมดอีกนะครับ วันนี้เราขนทัพรถยนต์มานะครับให้คุณผู้ชมชมนะครับทั้ง สาม powertrain ด้วยกันครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์สันดาปครับ plug-in hybrid และรถยนต์ไฟฟ้าล้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ อย่างตัวนี้เราอยู่ในโซนของ plug-in hybrid ใช่ไหมครับ
อ่า
เลข สาม ก็ยังไม่หมดครับพี่แมน เราขนแบรนด์มาโชว์ทั้งหมด สาม แบรนด์ด้วยกันครับ ไม่ว่าจะเป็น Mercedes-Benz ครับ Mercedes เอ เอ็ม จี และข้างหลังของเราครับ Mercedes Maybach ด้วยครับ
ไม่บักด้วย
เลข สาม ก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมผมยังขนทัพรถแวนมาโชว์ด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกันนะครับด้านนู้นเลยครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ครับ
มี
Vito ครับรถยนต์ V-Class แล้วก็รถยนต์ Sprinter ด้วยครับพี่แมน
อ่าโอ้โห ครบถ้วนจริงๆนะครับเดี๋ยวไปดูนี่ใหม่เอี่ยมเลยเหรอ
ใช่ครับ อันนี้ใหม่เอี่ยม เอ็ม วาย ใหม่พร้อมกับสีใหม่ที่ชื่อว่า Vintage Blue ครับ
เออไม่เคย เห็นเลยเออ
ฮะตัวนี้กับ วีสามร้อย
คลาสสิกคลาสสิกคลาสสิกมาก
ดี ครับ ใช่ครับซึ่งสี Vintage Blue นี่เป็นสี solid ด้วยนะครับพี่แมนตัวนี้ไม่มี metallic แล้วก็ยังได้ตัว
อ่า
Star on Hood
นี่
นะเป็นสัญลักษณ์ของ Mercedes-Benz ตรงนี้ด้วย ข้างในครับมีการปรับปรุงเพิ่มหลายอย่างมากครับพี่แมนไม่ว่าจะเป็นตัวภายในที่มี
ฮะ
ระบบอำนวยความสะดวกสบายเยอะมากแล้วก็ เอ็ม วาย นี้จะเพิ่มตัว Wireless Charge สำหรับด้านหลังมาให้ด้วย
อ๋อ
นะครับ
นี่ทำมาแบบนี้เลย
ครับผม
นะครับ
ระบบปฏิบัติการ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ เซเว่น นะฮะรุ่นใหม่นะครับแล้วก็จะมีตัวนี่ข้างๆแล้วก็เป็นเจ้า
อืม
จี โอ เอส ด้วยนะครับ
อ่า
เป็นไงครับพี่แมน
โอ้โห เขามีตรง
ก็จะมีตัว Touchpad มาให้ครับ
ทัชแพด นะฮะ อันนี้ก็ ประตู นะครับ
มีทั้งปุ่มควบคุมประตูครับแล้วก็ตัวระบบปรับอากาศครับแล้วก็หน้าจอเป็นแบบทั้งสัมผัสก็ได้นะครับหรือจะใช้ควบคุมด้วย Touchpad ก็ได้ครับ
บอกก็เป็น
วัสดุเป็นเบาะ Nappa Leather
เนป้า
ครับ แล้วก็ไม้เป็น Open Pore นะครับ Black Wood ครับเป็นไงบ้างครับพี่แมนกับวี
โอ้โห
สามร้อย ดี แต่ว่าเราเข้าไปนั่งด้านหลังไม่ได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยฮอตมากๆคนเยอะมากแล้วก็ราคาจำหน่ายนะครับอยู่ที่ประมาณห้าล้านเก้าแสนบาทเท่านั้นเองครับแต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าราคามันสูงเกินไปยังมีอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับกับตัว
สวยงาม โอ้ คนเยอะจริงๆคนสนใจ อ่า
Vito คันนี้เนี่ยราคาสามล้านหนึ่งแสนบาทนะครับซึ่งตัวนี้ก็
ย่อมเยาย่อมเยา
ดีไซน์ด้านหน้าดูสปอร์ตขึ้น
อันนี้กี่ที่นั่ง
นะครับ สิบเอ็ดที่นั่งครับใช่ครับ
สิบเอ็ดที่นั่งนะครับเมื่อกี้เจ็ดใช่ไหม
ครับ
อ่า
แล้วก็
แล้วถ้ายังนั่งไม่พอต้องคันนี้
ยังนั่งไม่พอนี่เลยครับคันนี้เลยครับกับเจ้า
โอ้โห
Sprinter
สปรินเตอร์
นะที่ ถือว่าราคาไม่ข้ามสี่ล้านพี่แมน
อ่า
ไซส์ใหญ่แบบนี้ประตูสไลด์
ไอ้โอ้โหใหญ่จริง
ครับตัวนี้ก็อัพเป็นสิบหกที่นั่งไปเลยครับก็นั่งกันเต็มที่เลย
ๆอ่า โอ้โหไหนก็
นะครับมีทั้งตัว handle ให้จับนะครับมีตัวบันไดไฟฟ้ามาด้วยนะครับ
นี่ โอ้โหนี่ไง
แต่จริงๆโดยส่วนใหญ่รถรุ่นนี้
นั่ง สบาย
ลูกค้าจะซื้อไปแล้วก็ไปดีไซน์ข้างใน
ตกแต่งตกแต่ง
ตกแต่งข้างในใหม่ด้วยตัวเองครับแต่ว่าถ้าอยากจะใช้เป็นเวอร์ชั่นแบบนี้เลยก็ได้สบายมาก
อ่า โหขนคนได้เยอะดี นะครับ คันนี้เท่าไหร่นะ
คันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณสามล้านเก้าครับพี่แมน
โอ้ไม่แพง นะเดี๋ยวไปดู คันหรูหน่อยได้ไหมมีคันหรู
ครับ กับคันนี้เลยครับเจ้า Mercedes Maybach เอส
นี่
ห้าแปดศูนย์ อี คันนี้ครับพี่แมน
อันนี้ประกอบในประเทศด้วยใช่ไหม
คันนี้ประกอบในประเทศแล้วก็เห็นสี two-tone แบบนี้เนี่ยก็เป็นฝีมือจากคนไทยในการที่จะทำตัวนี้ขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวรถเองนะครับตัว
ฝีมือคนไทย อ่า
แบตเตอรี่เองนะครับก็เป็นฝีมือคนไทยเป็นเวอร์ชันประกอบในประเทศที่ราคาคันนี้
โอ้โหย่อมเยาย่อมเยา
ย่อมเยานะครับ สิบเอ็ดล้านสามแสนบาท
นี
คุณผู้ชมครับ
่
Mercedes Maybach นะถ้าย้อนกันไปถึงอดีตเลยกับคนไทยที่รู้จักยี่ห้อว่า
อ่ะ
Maybach เลยเนี่ยเราต้องย้อนไปสมัย
เออ
มอเตอร์โชว์จัดที่ไบเทคเลยครับพี่แมน
โอ้โหตอนนั้น
ยุคนั้นเนี่ย Maybach Sebring นะครับราคาร้อยล้าน
เท่าไหร่ ร้อยล้าน
เกือบร้อยล้านครับแต่วันนี้เนี่ยเป็นเจ้าของได้ในราคาเพียงแค่ สิบเอ็ดล้านสามแสนบาท
เออ
กับ Maybach Plug-in คันนี้ครับ
โอ้โหดู นี่สีนะ
ใช่ครับ
นี่พ่นนะครับ
ในเวอร์ชันคันนี้ก็จะมีการปรับปรุง เอ็ม วาย เพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะครับตรงนี้ประตูครับเป็น
เป็น long
Extra Long Wheelbase ครับ
extra long wheelbase
ก็จะคุณผู้ชมจะสังเกตว่าตัวพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นพวงมาลัยลายไม้ ซึ่งเวอร์ชันแรกจะไม่มีพวงมาลัยลายไม้
อ่า เออ
นะครับแล้วก็ตัว trim จะเป็นแบบ following line นะครับที่จะเพิ่มตัว exclusive trim ที่ตัวเบาะที่นั่งด้านหลังมาให้ด้วย
อ่า
นะครับ
นี่
ต้องแอบกระซิบพี่แมนว่าคันนี้ก็ขายเรียบร้อยแล้ว
ถ่ายเรียบร้อยแล้ว
นั่นคือเหตุผลที่เราต้องล็อกเอาไว้
นะมีจำนวนจำกัดด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่มีไม่มากครับ มีไม่มากสำหรับเวอร์ชันนี้
เออ นะครับ แล้วมีให้เลือกกี่สี
สำหรับ two-tone นะครับก็จะมีรหัสทั้ง
two-tone
ซี สามสิบเอ็ด แล้วก็ ซี สามสิบสาม นะครับ ซึ่งคันนี้ ซี สามสิบเอ็ด ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินตัดกับสีเทานะครับแล้วก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินตัดสลับกับสีดำยังไม่หมดครับยังมีสี
อ่า
single tone ทั้งหมด สอง ประเภทด้วยกันอย่าง metallic นะครับก็จะมีทั้งสีดำนะครับแล้วก็จะมีสีเขียวและสีน้ำเงินนะครับแล้วก็สีเป็น manufacturer single tone ก็จะมีทั้งสีทองและสีขาวด้วยครับ
นี่นะครับแล้วถ้าเป็นรุ่นรุ่นช่วงสั้นอ่ะ
ช่วงสั้นก็จะเป็น S Class
อ๋อเป็นไมบักไหม
Maybach จะมีไซส์เดียวเลยครับ ก็คือภายใต้รหัสตัวถังที่เป็น
อ๋อมีไซส์เดียว
แซด สองสองสาม ในโลกของรถยนต์
อ่า
S Class นะครับเวอร์ชันสองสองสาม ตอนนี้มีด้วยกันทั้งหมด สาม ตัวถังนะครับ เริ่มต้นจาก
อ่า
ดับเบิลยู สองสองสาม เวอร์ชันนี้ไม่ได้จำหน่ายในประเทศไทยนะครับเวอร์ชันถัดมา
อ่า
วี สองสองสาม ครับก็คือ S Class ที่คุณผู้ชมเห็นตามท้องถนนนั่นเองนะครับแล้วก็เวอร์ชันสุดท้ายที่เป็น
อ่า
แซด สองสองสาม คันนี้เลยครับแต่ว่ายังไม่หมดเพียงแค่แบรนด์ Maybach นะครับผมยังแอบมีอีกโซนหนึ่งที่ น่าผมก็เชื่อว่าน่าจะถูกใจแฟนๆที่ชอบกลุ่มรถมอเตอร์สปอร์ตมากเลย แล้วก็สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่กำลังแข่งฟอร์มูล่าวันกันอยู่ด้วยกับโซนที่เป็นชื่อว่า
ใช่ อ่า
Mercedes เอ เอ็ม จี ครับคุณผู้ชม
อ่า อ่า
ครับพอถัดจากโซน Maybach แล้ว
มาถึงเอ เอ็มจี
เอเอ็ม
โอ้โห
จี
คันนี้พี่ก็ขับแล้วเนี่ย
เป็นไงบ้างครับพี่แมน
โคตรเท่
กับ Mercedes เอ เอ็ม จี จี หกสิบสาม Grand Edition แต่คุณผู้ชมครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นที่ไม่ใช่เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ
อ่า
ก่อนหน้านี้เราคุยกันที่ ดับเบิลยู สี่หกห้า คันนี้คือ ดับเบิลยู สี่หกสาม ดังนั้นถ้าคุณผู้ชมที่หลงไหลในเครื่องยนต์สันดาปล้วน
สี่หกสาม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีระบบไฟฟ้ามาช่วยเลยเนี่ยก็
อ่า
นี่ถือว่าสุดท้ายท้ายสุดๆแล้วนะเพราะว่า
สุดท้ายจริง
gen ใหม่ก็จะมีระบบเทคโนโลยีสี่สิบแปด
ๆอ่า
โวลต์เข้ามานะกับ
โอ้
Grand Edition คันนี้แล้วก็บอกคุณผู้ชมเลยว่าในงานนี้นะครับมีส่วนลดเป็นหลักล้านบาทเลยสำหรับรถยนต์คันนี้นะแล้วก็
อ่า
เมื่อวานครับขายไปแล้วหนึ่งคัน
หายไปแล้ว
เหลือเพียงอีกแค่หนึ่งคันเท่านั้น
หนึ่งคันเออ
ที่จะรอคุณผู้ชมมาเป็นเจ้าของรถยนต์กับ จี หกสิบสาม Grand Edition ครับครับเมื่อเราพูดถึง
อ่า อ่ะ
เอ เอ็ม จี คันนั้นไปแล้ว
ขอสปอร์ตบ้างนี่
ได้เลยครับพี่แมนสำหรับพี่แมนจะต้องเป็นแบบเปิดประทุนรถสปอร์ตสอง
อ่า
ประตูใช่ไหมครับ ตอนนี้เราอยู่ในโซนของ
ใช่
Mercedes เอ เอ็ม จี ครับ ที่รอบนี้เรามาในธีมที่สีแดงทุกคันเลยฮะ
โอ้โห
เริ่มต้นคันแรกที่อยู่ใกล้เรากับ ซี แอล อี ห้าสิบสาม คันนี้ไม่ต้องคุยอะไรเยอะนะครับ
อ่า
ยอดจองถล่มทลาย ราคา ห้าล้านสองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ กับสีแดง
อ่า
Patagonia Red นะครับ สีนี้ฮอตมากๆ
อืม
ข้างๆครับ สเปคใหม่ครับกับ
นี่
Mercedes เอ เอ็ม จี เอส แอล สี่สิบสาม คันนี้ก็มูลค่าราคาอยู่ที่ประมาณ สิบสอง ล้านบาทนะครับ แต่ว่า
อ่า
trim คันนี้มีการตกแต่งพิเศษครับ ก็คือเป็นการตกแต่งแบบ เอ เอ็ม จี Dynamic Plus Package สังเกตได้ง่ายๆ จากตัวคาลิเปอร์เบรกที่เป็นสีเหลืองตัวนี้
นี่
นะเพื่อให้ตัดเข้ากันกับสีแดงนะยังมีกิมมิคลูกเล่นภายในห้องโดยสารก็จะเป็นเบาะดำด้ายสีเหลือง เข็มขัดนิรภัยสีเหลืองด้วย
นี่
เอส แอล สี่สิบสาม ครับซึ่งเช่นกันครับพี่แมนในบูธของตัว Mercedes เอ เอ็ม จี เนี่ยเรามีมาโชว์ สาม พลังงานเลย
อ่า
อันนี้สันดาปล้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
สันดาป
และด้านนี้ครับ Plug-in Hybrid ซี แอลอี
Plug-in Hybrid
ห้าสิบสาม Hybrid โฟร์ เมติก Plus คันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นรถยนต์
อ่า
เอ เอ็ม จี Plug-in Hybrid ที่วิ่งได้ไกลนะครับต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งเนี่ยเกือบ หนึ่งร้อย กิโลเมตรเลย
โอ้โห
นะครับแล้วก็มาพร้อมกับล้อฟอร์ด ยี่สิบสอง
อ่า
นิ้วนะโอ้โหคือให้แบบสุดๆมากเลยสำหรับฟีเจอร์รถคันนี้ชุดแต่ง Night Package ครับ
อ่า
Turbo Hybrid ตรงนี้นะครับ แล้วก็ภายในห้องโดยสารเนี่ยเบาะดำตัดสลับกับด้ายสีแดง เข็มขัดนิรภัยสีแดง
อันนี้ประกอบที่ไหน
นะครับ คันนี้ประกอบในประเทศครับ
ในบ้านเรา
ใช่ครับ
ถึงได้ใส่เต็มได้
ใส่เต็มได้เลยครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าคือชาร์จ
นะ
ดี ซี ก็ชาร์จเร็วมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยแรงแค่ไหนคุณผู้ชมถ้าอยู่ในโลกของ Mercedes เอ เอ็ม จี เนี่ยคุณผู้ชมน่าจะรู้จักรถยนต์ เอ เอ็ม จี จี ที อาร์ The Beast of Green Hell นะครับซึ่งคันนั้นเนี่ยมีแรงบิดอยู่ที่
อ่า
เจ็ดร้อยห้าสิบ นิวนะครับรถยนต์คันนี้มีแรงบิดที่เท่ากับ จี ที อาร์ เลยครับ
เอากันเลย
ครับผม
โอ้
ถัดมาเราพูดเราพูดถึงในโลกของรถยนต์สันดาปแล้ว
โหเฟิร์
Plug-in Hybrid แล้ว
อ่ะ
เราไม่พูดถึงคันนี้ไม่ได้
นี่
Mercedes เอ เอ็ม จี อี คิว อี ห้าสิบสาม ครับ คันนี้เป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าล้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากแบรนด์ เอ เอ็ม จี ครับ พี่แมนขับแล้วเป็นไงบ้างครับคันนี้
โคตรแรง โคตรแรง
ครับมาพร้อมกับตัวมอเตอร์คู่นะครับหรือเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองแล้วก็คุณผู้ชมครับรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้นะครับ มีการทำแบตเตอรี่เทคนิคพิเศษจาก เอ เอ็ม จีโดยการใช้นวัตกรรมจากทีมแข่งฟอร์มูล่าวันรวมถึงตัวมอเตอร์ด้วยนะครับอย่างนั้นตัวนี้แบตเตอรี่เขาจะได้เป็น
อ่า อ่า
Ultra Lightweight Battery นะครับแล้วก็ในเรื่องของระบบระบายความร้อนต่างๆเนี่ยเราเคยเอาไปทดสอบในสนามที่บุรีรัมย์ทำศูนย์ถึงร้อยทั้งวันเลยครับ
อ่า
ตัวศูนย์ถึงร้อยเนี่ยได้วินาทีที่เท่ากันตั้งแต่เช้าจบเย็นเลยไม่มีการ
เอากันเป๊ะ
drop ความแรงแต่อย่างใดและที่สำคัญครับถ้าคุณผู้ชมชอบรถแบบนี้นะครับ
อ่า
เอ เอ็ม จี ไฟฟ้าแบบนี้นี่คือโอกาสสุดท้ายเราเหลืออยู่เนี่ยไม่เกินสิบคันแล้ว
อ๋อ
ถ้าหมดจากตรงนี้ไปเนี่ยต้องรออีกประมาณ สองถึงสาม ปีถึงจะได้สัมผัสกับรถยนต์ไฟฟ้าในโลกของ Mercedes เอ เอ็ม จี ครั้งครับพี่แมน
อ่า ซึ่งอันนี้ถือว่าแรงจริงๆอ่ะหกร้อยยี่สิบห้าใช่ไหม
หกร้อยยี่สิบห้า แรงม้าครับ
โอ้โหซุปเปอร์คาร์ชัดๆนะครับ
ครับ ก็เรียกได้ว่าทั้งโหมดการออกตัวต่างๆนะครับการ มีฟีเจอร์ที่เรียกว่า เอ เอ็ม จี Track Pace นะครับช่วยเหลือในการออกตัว
อ่า
นะครับทำให้การ เดินทางจากศูนย์นะครับถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ สามจุดห้า วินาที นะครับแล้วในรถยังมีระบบบันทึกสนามแข่งเอาไว้ให้ด้วย
อ่า
ครับผม
ซึ่งราคาเนี่ยถือว่าลงมาแล้วด้วย
ใช่แล้วครับ
ใช่ไหมราคาทำมาพิเศษแล้วด้วย
ใช่ครับราคาทำมาพิเศษส่วนลดเยอะมากลดเหลือไม่ถึงสิบคันด้วยนะครับกับฟีเจอร์เต็มๆไม่ว่าจะเป็นระบบเลี้ยวล้อหลังก็มีให้
เออ อ่า
หน้าจอ Hyper Screen ก็มีให้เครื่องเสียง Burmester นะครับแล้วก็รวมถึงตัวหลังคา Pano Roof นะครับล้อ ทรง เอ เอ็ม จี แบบนี้เบรกแดงแบบนี้ก็ถ้าสนใจก็เข้ามาได้เลยครับ
อ่า เอาครับมาน้องกายพาทัวร์รถเป็นเนี่ยจัดเต็มจริงๆมาสรุปไฮไลท์กันนิดนึง
ครับ ครับ
ไฮไลท์คือเจ้า ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ plus เนี่ย
ใช่ครับพี่แมน
มันมีอะไรพิเศษบ้าง
สำหรับเจ้า ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ Plus เนี่ยต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกนะครับของรถยนต์ไฟฟ้า Mercedes-Benz ที่เป็นเทคโนโลยีแบตเตอรี่แบบแปดร้อยโวลต์ทำให้การชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับภายใน
อ่า
สิบ นาทีเนี่ยวิ่งได้ไกลมากกว่า สามร้อย กิโลเมตร มาพร้อมกับ ดี ซี สามร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์อาวครับพี่แมน
อ่ามาเห็นบอก range เจ็ดร้อยเก้าสิบ
สอง
เก้าสิบสอง
ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนับผ่านได้มาตรฐาน
โอ้โห
ดับเบิลยู แอล ที พี ด้วยกับคันนี้แล้วที่ทำแบบนี้ได้เนี่ยเป็นเพราะว่ามอเตอร์เขามีสองเกียร์
ฮะ
two speed
มีสองเกียร์
ใช่ครับ
สำหรับความเร็วสูงใช่ไหม
ใช่ครับถูกต้องครับ
สับไปเกียร์หนึ่งได้
ยังไม่พอครับตอนนี้เราอยู่ในงานนะครับที่ผมพูดเลขสามไปเยอะมากเลยครับพี่แมนไม่ว่าจะเป็นแคมเปญสามสามสามนะครับหรือแม้กระทั่งรถไฮไลท์มีสามคันมีสามแบรนด์สาม
ครับ อ่า
powertrain ซี แอล เอ คันนี้ครับยังมาพร้อมกับระบบ เอ ไอ ที่ให้ทั้งหมดสามค่ายเลยครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง
เออ
ChatGPT โฟร์ นะครับ Google Gemini นะครับแล้วก็ Microsoft Bing ครับยังไม่หมดเลขสามครับรถยนต์ ซี แอล เอ คันนี้มีหน้าจอด้วยกันทั้งหมดสามหน้าจอด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ Instrument Cluster นะครับหน้าจอ Multimedia นะครับสำหรับผู้ผู้ขับขี่นะครับแล้วก็หน้าจอเฉพาะสำหรับผู้โดยสารตอนหน้าด้วยยังไม่พอนะครับตัวนี้เนี่ยถ้าพูดถึงเลขสามเนี่ยจริงมันมีอีกเยอะมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นอย่างที่ผมบอกครับชาร์จได้สิบนาทีวิ่งได้สามร้อยกิโล
อ่ะ โอ้โห
นะครับแล้วก็มีครั้งแรกในเรื่องของ frunk นะครับเป็นพื้นที่บรรทุกสัมภาระด้านหน้าที่เก็บได้มากถึงหนึ่งร้อยหนึ่งลิตรน้ำหนักยี่สิบกิโลด้วยครับ
อ่า โอ้จัดเต็มจริงๆไม่แปลกใจว่าทำไมคนมุงขนาดนี้
ครับ ครับและราคาครับย้ำอีกครั้งหนึงครับวันนี้ผมยังไม่บอกราคาครับผมไม่บอกสเปค
นะครับ อ่า
แล้วผมก็ไม่รับจองด้วย แต่สัญญาคุณผู้ชมได้ครับว่าราคาไม่เกินสองล้านห้าแสนบาทแน่นอนครับ
โอ้โห สุดจริงนะครับ
ครับ
ใครสนใจนะครับต้องรีบมาเลยนะครับก่อนวันที่
ครับผม
สิบ ธันวาคมนี้นะครับ
ครับ
มาเจอน้องกายได้นะครับอยู่ทุกวันนะ
อยู่ทุกวันครับ
จนถึงวันสุดท้ายเลยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่ครับ
subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยครับเดี๋ยวนี้ผมป๋าแมนและน้องกายขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ